น้องๆเราเตรียมพร้อมแล้วทุกคนตื่นโปรโมทงานแต่เช้าไปไปโอดิโอก็ตื่นโปรโมทงานแต่เช้าเลยธนดลเหมือนกันแล้วใดๆทีมงานน้องก็ไปถึงสถานที่ ไปถึงสถานที่จัดงานแล้วทุกคนดูเขารูปที่เขาโปรโมทงานน่ารักมากไอ้เต้าฉลามไอ้เต้าวานของพวกเรา น่ารักมากไปซื้อ Stream Light ยังทันนะคะทุกคนไปซื้อ Stream Light ยังทันเนาะดูความน่ารักของน้องๆแล้วใดๆบุ๋มชอบที่พี่ป๊อปโปรโมทชอบที่พี่ป๊อปลงคลิปมาก อันนี้หน้างานทุกคนพี่ๆที่อยู่หน้างานต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยค่ะแล้วก็มีช่อของทีม support หลายๆทีมเนาะที่ เอ่อส่งช่อให้น้องๆกันร่วม donate ด้วยกันแล้วพี่ป๊อปก็ลงคลิปนู่นนี่นั่นน่ารักมากอันนี้ทีมหน้างานทีมหน้างานเขาไปแล้วทีมนักดนตรีอะไรไปเตรียมพร้อมกันแล้วทุกคนงานยิ่งใหญ่มาก งานยิ่งใหญ่มากแค่สถานที่เนี่ยก็เนาะทุกคน เขาคิดเป็นชั่วโมงนะจ๊ะสถานที่อ่ะบอกเลยน้องเราทุ่มสุดตัวน้องถึงบอกว่า น้องไม่ได้อะไรเลย แต่น้องทำด้วยใจน้องอยากตอบแทนพี่พี่ เอฟ ซี จริงๆ อืมน้องอยากตอบแทนที่พี่ เอฟ ซี จริงๆแค่สถานที่ก็แบบระดับอินเตอร์อะค่ะ ก็ไม่ธรรมดาค่ะเนาะ คือ ต้องบอกว่าทำไมถึงบัตรราคาสูงก็เพราะสถานที่เนี่ยแหละค่ะ ก็เพราะสถานที่เนี่ยแหละ มันถึงราคาสูงมันอยู่ถือว่าอยู่ใจกลางเมืองเลยเนาะ อืม ดูทุกคนไปซื้อ Stream Light กันได้ดูน้องๆเราพี่ป๊อปขายงานสองกายหัวใจเดียวคืออะไรทุกคนสองกายหัวใจเดียว สองกายหัวใจเดียวได้ไงมันต้องสองหัวใจสิเนาะ พี่ป๊อปนี้พูดอะไร มันจะหัวใจเดียวได้ไงเอางงอีกแล้วเนี่ยบุ๋ม มันจะหัวใจเดียวได้ไงคะแค่ลงคลิปเมื่อวานพวกเราก็จะตุยกันอยู่แล้วจะมาวันนี้สองกายหัวใจเดียวอีก อ๋อหัวใจเดียวกันคือพวกเราหัวใจเดียวกันนุกปายอย่างเงี้ยเหรอ ไอ้ไอ้บุ๋มมันก็คิดเยอะด้วยไง ไม่ใช่นุกปายหัวใจเดียวกันใช่ไหมไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมพี่ป๊อป ยังไง คือพวกเราใช่ไหมที่หัวใจเดียวกันคือนุกปาย ดูแค่เขาวิ่งไปด้วยกันนะจ้าเราก็จะทุยอยู่แล้วแล้วทำไมต้องไปโอบไปอะไรเขาแบบนั้นล่ะธนดลลูก เดี๋ยวก็ได้จ่ายค่าดองอ่ะเขาเป็นสาวเป็นนางนะหนูจะไปทำแบบนั้นเขาเป็นนางสาวไทยเขาเสียหายนะลูก อืม บอกมาค่าดองเท่าไหร่ แม่แม่จะโนเนตบอกมาลูก ดูสิทุกคนวิ่งเฉยๆก็ไม่ได้ไง เออชวนเขาวิ่งไงจับมือชวนเขาวิ่งไง น่ารักไปซื้อ Stream Light ทันค่ะ